สวัสดีจ้า ได้หยังกินข้าวแลงเนาะจ้ามื้อนี้สิเฮ็ดหยังกินวะติสิหมกหน่อไม้จ้าหมกหน่อไม้ใส่หมูสามชั้นคือเห็นในคลิปเขาเจ้าลงหลายคลิปแท้เนาะใส่หมูสามชั้นคือสิเป็นตาแซ่บหั้นนะก็เลยสิลองหมกเบิ่งจ้าหน่อไม้ก็ได้มาแต่บ้านมื้อหั้นแหละจ้าพ่อฉันฝากมาให้ต้มไว้อาช่องฟรีซไว้ยามอยากกินก็ได้มาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเนาะหมกหน่อไม้มื้อนี้บ่ได้หมกใส่ใบตองเด้อจ้าสิหมกหม้อเอาหญิงอยู่กรุงเทพกรุงไทยเนาะบ่มีดอกใบตอกใบตอง <laughs> โอ้ยว่ากะว่าผักอีตูฉันคือสิบ่ฟื้นคืนชีพแท้เนาะ <laughs> ซื้อมาเมื่อวานนี่ดิใส่ตู้เย็นไว้สงสัยตู้เย็นมันเย็นแฮงจ้ามันก็เลยเฮ็ดให้เฉา <laughs> แบบช่ำๆหั้นนะยังทันได้เสียดอกหญิงเอ้ยให้อภัยผักอีตูฉันแน่สภาพ ที่เด็ดมื้อนี้ก็คือผักอีแงะเด้อจ้าผักอีแงะเอามาใส่หมกหน่อไม้นี่คือ the best เด้อผักอีแงะภาษาไทยฮ้องว่าหยังวะบ่รู้เด้อหญิงจำบ่ได้ไผฮู้ก็คอมเมนต์บอกแหน่เด้อจ้า น้ำยานางก็จะเป็นน้ำยานางแช่ช่องฟรีซที่เฮาคั้นไว้หลายๆถุงใส่ช่องฟรีซไว้ให้แหละจ้าอยากยามใดก็เอามาละลายน้ำกินสะดวกสบายง่ายอยู่เบิ่งหน่อไม้นี่ก็แช่ช่องฟรีซไว้ละลายน้ำแข็งไว้ตั้งแต่มื้อคืนนี้เตรียมความพร้อมว่าสิหมกหน่อไม้มื้อนี้ โอ้โอ้ผิดพลาดขั้นตอนใดก็ขออภัยเด้อที่จริงหมูนี่มันต้องเอาไปผัดกับหมักเผ็ดก่อนแม่นบ่ฉันขอโทษเด้อฉันใส่ผิดพลาดขั้นตอน <laughs> ก็สร้างดอกเนาะหม้อมันเดือดเฮ็ดจังไดก็กินได้คือเก่าหั่นแหละหญิงเอ้ยตามมีตามเกิดเด้อสภาพ <laughs> มาเด้อมาเบิ่งมาแยงมาบอกกันแหน่หมกหน่อไม้มันเป็นจังได <laughs> สิกินได้บ่น้อมื้อนี้น้อหมกหม้อเทื่อนี้ก็สิเป็นการหมกหม้อครั้งที่สองเด้อจ้ารอบก่อนหั้นบ่ได้ใส่หมูสามชั้นใส่กระดูกอ่อนแซ่บอยู่แต่มื้อนี้ใส่หมูสามชั้นก็หอมไปอีกแบบจ้าเอาเป็นหยังคือเปลี่ยนหม้อว่าติคนในหม้อกระทะไฟฟ้ามันบ่ถนัดแม่หญิงฉันก็เลยเอาไปโคเลโคเลในเตาแก๊ส <laughs> อันนี้ก็สิเป็นพริกเผาที่เฮาเหลือไว้ตั้งแต่มื้อเฮ็ดน้ำข้าวปุ้นมื้อนั่นแหละจ้าเอามากินกับหน่อไม้จ้าก็แซ่บเด้อหมกหน่อไม้แล้วแล้วก็ยังบ่แล้วเด้มาย่างไข่หลังหมูไว้ซื้อมาไว้ตั้งแต่มื้อวานนี่ว่าสิย่างกินกับเพื่อนสาวหลบบ่ได้ย่างแนวกินมันหลากหลายหลายเธอ <laughs> งึดสะพอจนว่าได้เอามาไว้ถ้ากินมื้อใหม่ก็ได้อีกคาบนึงตัวหมักไว้ตั้งแต่มื้อคืนนี่ก็เอามาย่างละเข้าเนื้อเข้าเนื้อยิงได้มาแต่ตลาดราคาถูกถูกพอดีไปตลาดคลองเตยยามตอนเช้าเพิ่งรู้ว่าตื่นเช้าไปตลาดนี่ของถูกแฮงจ้าได้มาในราคาโลละหกสิบบาทเบิ่งดูจากปกติโลละเก้าสิบ เก้าสิบห้าเด้อไข่ลังหมูน่ะมื้อนี้ได้มาโลละหกสิบก็จัดสุดใหญ่เลยมาย่างกินกับหมกหน่อไม้เข้ากันเข้ากันเฮ็ดแจ่วให้ชายเวงขมๆบัดที่นี่ใส่ดีลุงหม่ำลงไปบุ้ยแซ่บคักลาวว่ากินเมี่ยงกับใบโหระพากับพริกเผาจ้าเข้ากันเด้อพี่น้องลองเบิ่งผลไม้ของเฮามื้อนี้ก็สิได้ทุเรียนจ้าสั่งทุเรียนมาใน Facebook หลานสาวเอฟนาทีทองหายตั้งแต่มือมันมาเล่นอยู่ห้องฉันมือนั่นพุ่นละพวกเธอเบิ่งโลดได้มาหน่วยหนึ่งราคาเท่าใดรู้บ่ผู้อวบๆแบบนี้ได้มาในราคาหนึ่งร้อยหกสิบบาทจ้าสาวถือคักถือแน่บุญปากได้กินทุเรียนยามนี้เด้อทุเรียนปีนี้มีขายน้อยหน่อยปีนี้บ่ได้กินเพราะหาเทื่อเลยหญิงบ่ค่อยเห็นมาขายขายก็มีแต่โลละแพงๆโลละสองร้อย สามร้อยพุ่นมื้อนั้นไปเจออยู่ตลาดคลองเตยอยากแฮงโลละสอง ร้อยห้าสิบพะนะ ก็เลยโอ๊ยอดเอาซะดีกว่าดอก <laughs> แพงโพดโพเนาะ โลละวางร้อยหกสิบเจ็ดสิบนี่ก็สิบืนกินอยู่ดอกเว้ย มื้อนี้มาข้าวนึ่งข้าวเหนียวกินเองพร้อมนี่ก็เมนูอาหารอีสานเฮาเนาะ หมกหน่อไม้มันก็ต้องข้าวหมดติพู้นแล้วก็สิได้นึ่งกินเองก็ได้ ซื้อเพิ่นก็บ่ค่อยสิพอกินดอกหญิง ถุงละห้าบาทสิบบาท แต่ละคาบก็บ่ซ้ำเฮานึ่งเอาดอก ถ้ามีเวลาเฮ็ดแน่ก็มาข้าวนึ่งกินเองคุ้มกว่าเนาะ เฮาซื้อข้าวมาโลละสามสิบสี่สิบบาทนึง แต่มื้อใดเฮ็ดงานเฮาบ่มีเวลาก็ได้ไปซื้อเพิ่นคือเก่าหั่นแหละวะ <laughs> มามาจ้า มากินข้าวแซ่บๆนำกันเด้อ มื้อนี้หมกหน่อไม้กับย่างไข่หลังหมูกับแจ่วขมๆแซ่บๆจ้า ขอโตลาไปกินข้าวก่อนเด้อ ขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อจ้าที่ติดตามรับชมทุกคลิปเลย มื้อนี้ลาไปก่อนจ้า สวัสดีจ้า